สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับ มื้อนี้บ่าวทองพูนพาท่านผู้ชมครับผมมาหาคุณพ่อเคนครับผมคุณพ่อเคนมันว่าเพิ่นฝันดีแฮงเพิ่นว่าครับ ฝันว่ามีคน มาโซกันเถียงกันครับผม เรื่องเลขออกครับผม แล้วมีตัวเลขมาฝากพร้อมครับผมตัวเลขของคุณพ่อเคนมาก็ให้มาอยู่ครับผม ครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันกับพ่อเคนของเฮาครับผมก็ฝากท่านผู้ชมเนาะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำเลยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ครับผม ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นก็นั่งถ่าเตรียมพร้อม จะบอกเรื่องราวความฝันของเพิ่นให้ท่านผู้ชม ได้ฟังกันอยู่ครับผมไปครับไปติดตามแนวทางกับคุณพ่อกันครับผมว่า งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ คุณพ่อเพิ่นจะให้ตัวใดมาเพื่อเป็นแนวทางครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อเคนค่
อ่า อ่า
สวัสดีค
ะ
สวัสดีครับ
รับพ่อเคียนครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
อ่า
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเคนในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ
อืม
ครับ
อืม
คุณพ่อฝันจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ฝัน ฝันว่าเขาโสกัน
อืม
ความฝันนี่
อ่า
คุณพ่อนี่ฝัน คืนวันที่เท่าใดคะ
เอ่อฝันมื้อวันศุกร์นั่นล่ะ
ฝันมื้อวันศุกร์เนาะค่ะ
วันศุกร์
เออ
ฝัน ช่วงใดเนาะช่วง
ช่วงนี้ประมาณหกทุ่มนี่ล่ะ
หกทุ่มเนาะ
อืมครับ
เออ
ค่ะหก
หก
เออ
ทุ่ม
ทุ่มเที่ยงคืน
ตื่นขึ้นมาก็เป็นวันศุกร์แม่นบ่คุณพ่อ
เออ เออเออ มันเป็นวันศุกร์
อ๋อ
ครับ
ฝันช่วงหกทุ่มเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมาก็เป็นวันศุกร์เพิ่นว่าค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าสาวหนิงมาติดตามคุณพ่อวันอาทิตย์เนาะค่ะ
เออ
ค่ะ คุณพ่อ เว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
เกี่ยวเพิ่นโสกันเออ อ่า ผู้หญิงกับผู้ชายน่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้บันย่างไปไป เห็นเพิ่นโสกัน เยี่ยวเรียกงวดนี้ไผว่ามันสิออกจั่งใดเพิ่นว่า
อืมครับ
ค่ะ
ดาทั้งผู้หญิงเพิ่นได้บอกว่า เยี่ยว ก็ว่ามันสิออกเจ็ดสองนี่แหล้วว่าซั่น
อืม
โอ้ ผู้หญิงนั่นว่ามันสิออกเจ็ดสอง
เออเออผัวกับเมียเพิ่นเอ๊ะเป็นจั่งใดจังวะ
ค่ะ
เอ่อแต่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายสองคนน่ะโตกัน
อืม
ก็ได้ฟัง ถามเพิ่นมันจั่งใดมันเป็นตาออกอีหลีบ่วะ
ค่ะ
โย่ว่ามันสิออกแล้วเจ็ดสองเพิ่นว่า
ครับ
ผู้หญิงบ่คะเป็นคนเว้า
ผู้หญิงผู้หญิงเป็นคนเว้า
ค่ะ
อืม
แต่ผู้ชายบ่ได้เว้าหยัง
บ่ผู้หญิงผู้ชายเพิ่นก็ฟัง อ่าผู้หญิงเว้าอยู่
ครับ
ค่ะ
เออ เลยถามเพิ่น โย่ มันสิออกอีหลีบ่วะ
ค่ะ
ออกเจ็ดสองเพิ่นว่า
โอ้เจ็ดสองเพิ่นว่า
เออ
อืม
รับ
บ้านก็เลย
ผู้หญิงกับผู้ผู้หญิงกับผู้ชายที่เว้ากันนี่เป็นเป็นคนหรือว่าเป็น
เป็นคน
จั่งใดครับ เป็นคนแม่นบ่ครับ
เออจะมัน
แต่
เขาเป็นผัวเป็นเมียกันให้จังได
ครับ แต่ว่าบ่รู้จัก
เออบ่แต่ว่าเขานั่งคุยกันนะ
อืม ครับ
เออ
อืม
ครับ
คุยกันนี่คุยกันอยู่ไสคะคุณพ่อ
คุยคุยอยู่เฮียนเขาเจ้าหั่นล่ะ
อยู่เรือนเขาเจ้าแต่ก็บ่รู้ว่าอยู่หม้องใดแต่ว่าเป็นเรือนเขา
เออ เออ เออแต่ว่าเป็นเฮียนเขา
อื
ครับ
ม
บ้านก็เลยตื่นขึ้นมามาแก้ให้ยายฟัง
ค่ะ
ว้าข้อยฝันว่าเขาอ่าโศกันอย่างเด็กมันสิออกอยู่บ่ว่า
ค่ะ
อันตัวไหนล่ะเพิ่นเลยว่าเกี่ยวเขาว่าเจ็ดสองแล้วว่า
อืม
อืม
ตัวนี้มันก็บ่รู้เนาะคุณพ่อว่ามันสิออกบ่
เออเออ เออ
เพราะว่ามันเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
เออ
เป็นแนวทาง เพราะว่าคุณพ่อฝันแบบนี้
เออ
ก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ
ครับ
เออ
ว่าฝันแบบนี้
อ่า
ก็บ่แน่ค่ะ อาจจะมาก็ได้ค่ะ
อายุคุณพ่อเท่าใดครับ
เกี่ยวศูนย์เอ่อเกิดศูนย์หนึ่งหลายไปฮะ
ศูนย์หนึ่ง
เอออะไรเบิ่งล่ะ
ศูนย์หนึ่ง ปีนี้ปีหกหกเนาะครับ ปีหกหก
อืม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์
เออ
เดี๋ยวเด้อหนูหนูหนูคิดคำนวณก่อน
หนึ่ง
เอออะไรเบิ่ง
ห้าสิบ ห้าสิบเก้าบ่
หกสิบกว่าเลย
หกสิบ หกสิบเท่าใดสาวหนิง
หกสิบห้าปี
หกสิบห้าปี
หกสิบห้าเต็มบ่
หกสิบห้า อันคุณพ่อเกิดเดือนหยังน้อ
จังว่าเด้อเขาว่าแม่พ่อแม่ก็เสียตัวนี่จากแต่น้อยเพิ่น
อืมครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
เพิ่นว่าเดือนสิบสองหั่นน่ะ
อืม ครับ
หกสิบห้าปีคุณพ่อ
หกสิบห้า
เออ
ค่ะ
ครับ หกสิบห้าก็บ่ทันเต็มเนาะครับเนาะหกสิบห้า
เต็มๆเลยบ่
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าเต็มครับ
หกสิบห้า
เออ
อาจอาจจะย่างหกสิบสองเนาะครับ
เต็มค่ะ
ฮะ
อาจจะย่างหกสิบสองพอ เพราะว่าพ่อ
สิหกสิบสองจั่งใดบ่าวทอง หกสิบห้าปีคุณพ่อ
ครับ
อืม
ก็สิย่างหกสิบหกตัว
โอ้ หกสิบหกเนาะครับเนาะหกสิบห้าย่างหกสิบหกครับผม
หกสิบห้าหกสิบหกไปทีเนาะ
ค่ะ
ขอโทษขออภัยครับผม ก็กันไว้นำเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่า
เออ
เพิ่นบอกว่าทางใดก็พอ หกสอง เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อาจจะมาเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด
นี่ล่ะอืม
ก็จากกกันไว้นำแล้วครับ
มันชอบมันชอบขึ้นเลย
ครับ มักขึ้น
มากขึ้นเฮ้
อายุของคุณพ่อคือกันหกสิบห้ากันไว้หกหกเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม เออเออเออ
ครับ
กันไว้นำค่ะ
มันชอบขึ้น
ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าหันว่าสี่ศูนย์ห้าศูนย์นั่น
ครับ
ค่ะ
มันขึ้นหนึ่งสี่ทีหนึ่งอ่ะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> มันมันจะขึ้น
อืม
ครับ
ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะค่ะ
เออเจ็ดสองเจ็ดสามไปสั่นแหละ
ค่ะ
เออ
บาดนี้จั่งใดต่อมีหยังอีกบ่คะคุณพ่อ
มีมีเท่านี้ละ
ครับ
ม่วนฝันนี่
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อเพิ่นฝันบ่ยาวค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันสั้นๆเนาะค่ะ ว่ามีคนคุยกันโสกัน
เออ จัง จังสิบอกฟัง
ผัวกับเมียเนาะค่ะ คุยกันเรื่องเลขออกเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ก็บ่ยาวเนาะ เป็นความฝันสั้นๆ แต่ก็ได้ใจความดีค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ ขอบคุณค่
อืม อ่า
ขอบคุณ
ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณพ่อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับพ่อเคนของเฮาครับผม บัดนี้บ่าวต้องพูดก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขแนวทาง ของคุณพ่อเคนในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่าแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเคนเพิ่นให้มามีตัวใดเนี่ยครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของคุณพ่อเคนเพิ่นก็ให้มาเจ็ดสองเจ็ดสองครับผม อันนี้เพิ่นฝันว่ามีคนเถียงกันเรื่องเลขออกครับผม ว่าเลขจะออกเท่าใด ก็ว่าเลขจะออกเจ็ดสองมันว่าครับ ครับผมก็ ให้ท่านผู้ชมซื้อขึ้นซื้อลงนำเลยครับเด้อเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งครับผม อาจจะขึ้นจะลงกันไว้ครับผม ส่วนหกหกเนี่ยก็เป็นอายุ ของคุณพ่อครับผมเพิ่นอายุหกสิบห้าย่างหกสิบหกเนาะครับเนาะก็ให้มาสองตัว ส่วนพศเกิดของคุณพ่อมันก็เกิดสองห้าศูนย์หนึ่งครับผม ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานโชคดีครับผมสุขุสุขคนนะครับตอนรับปีใหม่ช่วงนี้ก็ ลมหนาวก็กำลังมากครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านรักษาสุขภาพครับผม จังจะได้เป็นไข้เป็นหนาวเนาะครับครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนตอนรับปีใหม่ครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวทองพูนนำเลยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ